สวัสดีครับ บ่าวนึก ไทอิสานครับ พาเบิ่งน้ำพี่น้อง อ่างเก็บน้ำข้างเทิงใหญ่ครับ น้ำมาบักหลายเลย ถ้าน้ำมาอีกหน่อยนี่ ข้างล่างนี่รับบ่ไหวแล้วครับ ท่วมเสานี่ น้ำมีเสมอแล้วครับนี่ พู้นครับ ลงไปพู้นล่ะ ปลาหลายครับ เลิงใหญ่ โอ้โห ปลาขึ้นดีแล้วพู้นน่ะ มีปลาใหญ่แล้วครับ ข้างเทิงนี่ นี่น้ำข้างเทิงนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่างครับ ที่ถ่ายเบิ่งนั่นล่ะ